PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเนื้อหาน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องการเรียนรู้แบบเสริมกำลังหรือที่เรียกกันว่า reinforcement learning ค่ะ RL นี่เองที่เป็นนกลไกสำคัญเลย ที่ทำให้ AI agent เนี่ยหรือปัญญาประดิษฐ์ที่ทำงานเหมือนตัวแทน สามารถพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์ได้ ก็คล้ายๆกับคนเราเลยนะคะ ที่เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก
ใช่ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับ AI Agentic ขั้นสูงเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่คอนเซปต์พื้นฐานของ RL ไปจนถึงเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็การเอา Deep Learning เข้ามาใช้ด้วย เป้าหมายของเราคืออยากให้เห็นภาพชัดๆ ค่ะ ว่า AI มันเรียนรู้พฤติกรรมยากๆ โดยเฉพาะในโลกจริง ๆ ที่มันมีความไม่แน่นอนเยอะแยะเนี่ยได้ยังไง
ครับ นึกภาพง่ายๆก็เหมือนเด็กที่กำลังหัดเดินนะครับ มีล้มบ้างเซบ้าง แต่ทุกครั้งที่ลองไม่ว่าจะทำได้ดีหรือว่าพลาดไปเนี่ย มันคือข้อมูลให้เรียนรู้หมดเลย AI agent ก็ใช้หลักการแบบเดียวกันนี่แหละครับ คือลองทำในสภาพแวดล้อม ดูผลลัพธ์ที่ได้กลับมา ซึ่งอาจจะเป็นรางวัลถ้าทำดี หรือการลงโทษถ้าทำพลาด แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้รางวัลรวมสูงสุดในระยะยาว อันนี้คือหัวใจหลักของ RL เลยครับ
อ๋อ ฟังดู make sense ดีค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูโครงสร้างพื้นฐานกันก่อนเลยที่เรียกว่า Markov Decision Process หรือ MDP ที่เขาว่าเป็นเหมือนกรอบทางคณิตศาสตร์ของปัญหานี้ มันมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างคะ
ครับตัว MDP เนี่ยมันเหมือนเป็นการกำหนดกฎกติกาของโลกที่ agent อาศัยอยู่นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 5 ส่วนครับผม 1 คือสถานะหรือ state ตัว S นะครับ อันนี้บอกว่าตอนนี้ agent อยู่ในสภาพแบบไหน เช่น อยู่ตรงไหนบนกระดาน ตำแหน่งหุ่นยนต์เป็นยังไง 2 คือการกระทำหรือ action ตัว A ก็คือสิ่งที่ agent เลือกทำได้ในสถานะนั้นๆ เช่น จะเดินหมากตาไหน หรือจะให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปทางไหน 3 คือความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนสถานะ หรือ transition probability ตัว P ครับ เพราะว่าโลกเรามันไม่แน่นอน ทำ action เดิมใน state เดิม ก็อาจจะได้ไป state ใหม่เหมือนเดิมทุกครั้ง ตัวนี้จะบอกโอกาสครับ 4 คือฟังก์ชันรางวัล reward function หรือ R อันนี้เป็นตัวให้คะแนนเลยว่า action ที่ทำไปใน state นั้นๆ มันดีหรือไม่ดี ให้เป็นค่าตัวเลขออกมา บวกคือดี ลบคือไม่ดี แล้วก็ 5 คือปัจจัยลดทอน discount factor หรือ gamma ครับ เป็นค่าที่ทำให้รางวัลในอนาคตเนี่ยมีค่าน้อยกว่ารางวัลที่ได้ตอนนี้หน่อยหนึ่ง เพื่อสะท้อนว่าอนาคตมันไม่แน่นอนเท่าปัจจุบัน
อืม เหมือนเป็นกฎของเกมที่ AI ต้องเล่นเลยนะคะ มีทั้งสถานะ ตัวเลือก ผลลัพธ์ และเป้าหมายก็คือเก็บแต้มให้ได้เยอะสุด แล้ววงจรการทำงานจริง ๆ ระหว่าง agent กับ environment มันเป็นยังไงคะ มันคุยกันยังไงเอ่ย
มันเป็น loop ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ คือ agent จะสังเกตสถานะปัจจุบันก่อน แล้วก็ใช้ข้อมูลเนี้ยตัดสินใจเลือกการกระทำ แล้วก็ลงมือทำ action นั้นใน environment environment ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสถานะใหม่ พร้อมกับให้รางวัลตอบแทนกลับมา agent ก็รับรู้สถานะใหม่กับรางวัล แล้วก็เริ่มวงจรตัดสินใจรอบต่อไป วนไปแบบนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วค่าที่เรียกว่า V value กับ Q value ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ เลย มันคืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงคะ
อ๋อครับ สองค่านี้จริง ๆ มันใช้วัดความดีหรือคุณค่าครับ แต่เป็นการมองไปข้างหน้า คือมองไปถึงรางวัลรวมในระยะยาว ไม่ใช่แค่รางวัลที่ได้ปุ๊บปับ V value หรือ state value จะบอกว่าการอยู่ในสถานะนั้นๆน่ะมันดีแค่ไหนในภาพรวมระยะยาว ส่วน Q value หรือ action value อันนี้จะเจาะจงกว่า คือบอกว่าถ้าอยู่ในสถานะนี้แล้วเลือกทำการกระทำ A เนี่ย จะคาดหวังรางวัลรวมระยะยาวได้เท่าไหร่ ตัว Q value เนี่ยแหละครับที่ agent มักจะใช้ตัดสินใจโดยตรงเลย ว่าควรเลือก action ไหนดี ถึงจะได้ผลตอบแทนดีที่สุดในระยะยาว
อ่าฮะ การประเมิน Q value ดูเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาดีนะคะ แต่ว่าการต้องมานั่งคำนวณค่าทุก action ในทุก state เนี่ย มันก็อาจจะแบบว่าซับซ้อนมากเลย ถ้า state หรือ action มันเยอะมากๆ มีวิธีที่ AI เรียนรู้เป็นสัญชาตญาณหรือเป็นกลยุทธ์ไปเลยไหมคะว่า เจอสถานการณ์นี้ควรทำอะไร
มีครับผม นั่นคือแนวทางที่เรียกว่า policy based method ครับ คือแทนที่จะเรียนรู้ค่าหรือ value ของแต่ละ action ก่อน แล้วค่อยมาเลือกอันดีที่สุด วิธีนี้จะเรียนรู้นโยบายหรือ policy โดยตรงเลย ซึ่ง policy ก็คือกลยุทธ์นั่นแหละครับ ที่บอกว่าในสถานะ S ควรจะเลือกทำ action A ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ หรือบางทีก็บอกมาชัดๆเลยว่าให้ทำ action ไหน
แล้วข้อดีของวิธีนี้คืออะไรคะ มันต่างจากแบบ value based ยังไง หรือแก้ปัญหาตรงไหนได้ดีกว่า
มันเก่งมากครับ กับการจัดการ action ที่เป็นค่าต่อเนื่อง อย่างเช่น การปรับองศาแขนกลที่ต้องการความละเอียด หรือปรับความเร็วหุ่นยนต์ ซึ่ง value based จะทำได้ยากเพราะมันมี action ที่เลือกเยอะมากจนนับไม่ถ้วน นอกจากนี้มันยังเรียนรู้ policy แบบสุ่ม หรือ stochastic policy ได้ดีด้วย ซึ่งอันนี้มีประโยชน์ในสถานการณ์ที่ไม่อยากให้คู่ต่อสู้คาดเดาได้ อย่างในเกม หรือเวลาที่สภาพแวดล้อมมันไม่แน่นอนมากๆ บางทีมันก็ลู่เข้าหาคำตอบที่ดีได้เสถียรกว่าด้วยครับ
แต่ก็คงมีข้อจำกัดเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อเสียหลักๆ เลยก็คือ มักจะต้องการข้อมูลหรือตัวอย่างจากการลองผิดลองถูกเยอะมากๆครับ คือ sample efficiency ไม่ค่อยดี กว่าจะเก่งได้นี่ต้องลองเยอะหน่อย แล้วก็บางทีอาจจะไปติดกับคำตอบที่ดีแค่เฉพาะจุด หรือที่เรียกว่า local optima ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดจริง ๆ ของปัญหาทั้งหมดครับ
พอปัญหาเริ่มซับซ้อนมากๆ จำนวน state หรือ action มันเยอะมหาศาลจนแบบเก็บเป็นตารางหรือคำนวณค่าตรงๆ ไม่ไหวแล้ว จุดนี้ Deep Learning เข้ามาช่วยยังไงคะ
ตรงนี้แหละครับที่ Deep Reinforcement Learning หรือ DRL เข้ามามีบทบาทสำคัญเลย เราใช้พลังของ Deep Learning โดยเฉพาะพวก Neural Network นะครับ เข้ามาช่วยประมาณค่าหรือ approximate แทนการคำนวณหรือเก็บค่าจริง ๆ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการประมาณ V value Q value หรือแม้กระทั่งตัว policy เองเลยครับ
แล้วทำไมต้องเป็น Deep Learning ล่ะคะ มันมีดียังไง
เพราะว่า Neural Network เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการเรียนรู้รูปแบบที่ซับซ้อนมาก ๆ จากข้อมูลดิบ ๆ เลยครับ อย่างเช่นการมองเห็นภาพในเกม หรือการแปลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์เยอะ ๆ มันรับมือกับข้อมูลที่มีมิติสูง ๆ ได้ดี แล้วก็สามารถ generalize หรือว่านำสิ่งที่เรียนรู้ไปปรับใช้กับสถานการณ์ใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่เคยเจอเป๊ะ ๆ มาก่อนได้ ซึ่งอันนี้สำคัญมากในโลกความเป็นจริงครับ
พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะ ที่แบบว่าดังๆเลย
ตัวอย่างคลาสสิกที่สร้างชื่อเสียงให้ DRL เลยก็คือ Deep Q Networks หรือ DQN ครับ ที่ Google DeepMind เขาพัฒนาขึ้นมา มันใช้ Neural Network นี่แหละครับ มาประมาณค่า Q value แล้วก็สร้างความฮือฮามาก ตอนที่มันเล่นเกม Atari หลายๆเกม ได้เก่งกว่าคนเล่นเก่งๆซะอีก
โห น่าทึ่งมากค่ะ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จของ DQN เนี่ย มันมีเทคนิคพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรอคะ
ครับ DQN ใช้เทคนิคสำคัญอยู่ 2 อย่าง เพื่อแก้ปัญหาความไม่เสถียรเวลาเราเอา Neural Network มาฝึกกับข้อมูลจาก RL ครับผม อย่างแรกคือ Experience Replay ครับ แทนที่จะฝึก Network ด้วยประสบการณ์เรียงตามลำดับที่เจอเลย มันจะเก็บประสบการณ์ อย่างเช่น สถานะ การกระทำรางวัล สถานะถัดไป พวกนี้ไว้ในหน่วยความจำขนาดใหญ่ก่อนเรียกว่า Replay Buffer แล้วค่อยสุ่มหยิบออกมาเป็นชุดเล็ก ๆ หรือ batch เพื่อเอาไปฝึก Network การสุ่มแบบนี้ช่วยทำลายความสัมพันธ์ต่อเนื่องของข้อมูลทำให้ Network เรียนรู้ได้เสียเรียกขึ้นมาก เหมือนเราทบทวนบทเรียนแบบสุ่มๆนะครับ ไม่ได้เรียงตามบทเป๊ะๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตาม online network เป็นระยะระยะแบบช้าๆหน่อย ใช้เป็นเป้าหมายหรือ Target ในการคำนวณค่า Q value ตอนฝึก การมี Target Network ที่นิ่งกว่า ช่วยทำให้เป้าหมายที่ Network พยายามจะเรียนรู้ไปให้ถึงเนี่ย มันไม่แกว่งไปมาเร็วเกินไป ตาม online network ที่กำลังปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับทำให้การฝึกมันนิ่งขึ้นเยอะ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือ DQN ใช้ Neural Network เรียนรู้ Q value จากพิกเซลหน้าจอเกมโดยตรงเลย โดยมี Experience Replay กับ Target Network เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้การเรียนรู้ด้วย Deep Learning มันทั้งเสถียรแล้วก็มีประสิทธิภาพพอที่จะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆได้ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องการเรียนรู้แบบเสริมกำลังกันพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐาน โครงสร้าง MDP วิธีการเรียนรู้ทั้งแบบเน้น value และเน้น policy โดยตรง จนถึงการนำ Deep Learning มาใช้ใน DRL อย่าง DQN พร้อมเทคนิคพิเศษต่างๆ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญก็คือ RL เป็นกระบวนการที่เอเจนต์เรียนรู้ผ่านการลงมือทำและดูผลตอบรับ ซึ่งพอรวมพลังกับ Deep Learning กลายเป็น DRL เนี่ย มันเหมือนปลดล็อกความสามารถไปอีกขั้นเลยครับทำให้เราได้เห็น AI ที่มีความสามารถซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม วางแผน หรือควบคุมหุ่นยนต์
ค่ะ สุดท้ายนี้มีคำถามหรือประเด็นอะไรที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อจากเรื่องที่เราคุยกันวันนี้บ้างไหมคะ
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจและยังเป็นโจทย์ท้าทายในวงการวิจัยอยู่เหมือนกันครับ คือในเมื่อ AI อย่าง DQN เนี่ย มันเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตที่ถูกเก็บเละแล้วก็สุ่มขึ้นมาใช้จาก Replay Buffer ใช่ไหมครับคำถามคือ แล้วมันจะสามารถคิดค้นหรือสร้างสรรค์กลยุทธ์อะไรใหม่ๆ ที่มันไม่เคยอยู่ในข้อมูลเดิมเลย หรือสามารถปรับตัวแบบทันทีทันใดกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน อย่างแท้จริงที่ไม่เคยมีมันพักไว้ในประสบการณ์ได้ยังไง การที่ AI จะก้าวข้ามการเรียนรู้จากข้อมูลในอดีต ไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือการปรับตัวแบบเรียลไทม์กับสิ่งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ย ผมว่าเป็นพรมแดนต่อไปที่น่าติดตามมากๆครับสำหรับวงการนี้
เป็นคำถามที่เปิดมุมมองแล้วก็น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีครับผม